โอเค สวัสดีทุกคนนะคะ เดี๋ยวอันนี้เนาะครูจะทวนเรื่องของปริซึมให้นะคะ ทวนตั้งแต่ปริซึมเลยเนาะ อ่ะปริซึมนะคะ เป็นรูปเรขาคณิตสามมิติค่ะ อ่ะสามมิตินะ ฐานเนี่ย ฐานของเขาทั้งสองเนี่ยจะเป็นรูปเหลี่ยมที่เท่ากันทุกประการ ตอนที่ครูสอนไปในห้องใช่ไหมครูบอกว่าถ้าฐานของมันเนี่ยลักษณะคล้ายๆกับตัวบีบเนาะ บีบเข้าหากันปุ๊บ มันจะทับกันสนิทพอดีทุกด้านทุกมุมเนาะ ก็จะเป็นเท่ากันทุกประการนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าฐานทั้งสองอันเนี้ย อยู่ในระนาบที่ขนานกัน ขนานกันหมายถึงอะไร ระยะห่างของเขาจะเท่ากันเสมอนะคะ แล้วก็บอกว่าด้านข้างของแต่ละด้านเนี่ยของเขาเนี่ยจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ เห็นไหมด้านข้างของเขาจะเป็นรูปสี่เหลี่ยม อ่ะ อันนี้ก็เหมือนกัน นี่ก็ อ่ะ นี่ก็ด้วยนะคะ ทีนี้เวลาเรียกเนี่ยเราจะเรียกตามฐานของเขาเนาะ ถ้าฐานของเขาหรือ ลักษณะของหน้าตาของปริซึมเนี่ยเป็นรูปอะไรก็จะเรียกตาม ชนิดนั้นๆ เช่นอันนี้ก็จะเป็นฐานปริซึมฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัสอย่างนี้เนาะ หรือถ้ามันเป็นผืนผ้าเราก็จะเป็นปริซึมฐานสี่เหลี่ยมผืนผ้า ถ้ามันเป็นสามเหลี่ยม ถ้าเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่าเราก็จะเรียกเป็นปริซึมฐานสามเหลี่ยมด้านเท่าอย่างนี้ แล้วแต่ว่าฐานของเรา ตรงนี้เนี่ยเป็นรูปอะไรนะคะ อ่ะ อันนี้ในชีทของเราเราก็เฉลยไปแล้วเนาะ เพื่อความรวดเร็วนะคะ ครูก็จะใช้ข้อมูลเดิมด้วยเนาะ อ่ะ ลักษณะการที่เป็นปริซึมเนาะ ก็อย่างที่บอกไปหาฐานให้เจอนะคะ บีบเข้าหากันทับกันสนิทพอดีทุกด้านทุกมุม ถ้าหนูหาเจอนั่นก็เป็นปริซึมทันทีนะคะ อ่ะ ถ้าเป็นตัวนี้ อันนี้ก็พาทำในห้องแล้วเนาะ ถ้าเราคลี่รูปออกมาเนี่ย สังเกตดูนะคะ ด้านแต่ละด้านของเขาเป็นรูปสี่เหลี่ยมเนาะ ส่วนอันนี้ก็เป็นฐานของเขานะคะ จะอยู่ตรงนี้ก็ได้ หรือว่าจะอยู่ตรง นี้ก็ได้นะคะ ประมาณนี้เนาะ ทีนี้จากที่รูปที่เราคลี่ครูจะอิงจากรูปนี้แล้วกันนะคะ เด็กๆจะเห็นได้ว่าโอเค อันนี้เนี่ยมันเป็นฐานของมันใช่ไหม ถ้าเป็นฐานของเขาเนี่ยลักษณะ เอ่อ มันจะมีอยู่สองฐาน งั้นสูตรการหาพื้นที่ผิวนะคะ เราก็เลยเป็นสองคูณพื้นที่ฐาน เพราะว่าฐานของเรามีสองแผ่นไง ก็คือแผ่นนี้กับแผ่นนี้นะคะ มีสองอันเนาะ เราก็เลยคูณสองนะคะ บวกกับพื้นที่ผิวข้าง พื้นที่ผิวข้างก็คือไอ้พวกนี้แหละ เนาะ ซึ่งพื้นที่ผิวข้างหาได้จากอะไร หาได้จากรอบรูปฐานคูณสูง เจอฐานปุ๊บ เอาความยาวแต่ละด้านนะคะ มาบวกกัน แล้วก็คูณสูงของปริซึมเนาะ ประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดหาปริมาตรก็จะเป็นพื้นที่ฐานคูณสูง โอเค ไปต่อ อ่ะ แบบฝึกข้อที่หนึ่งของเราเนี่ย พื้นที่ผิวและปริมาตรเนาะ เขาให้หานะคะ พื้นที่ผิวครูใส่หมายเลขหนึ่ง ส่วนปริมาตรให้ใส่หมายเลขสองเนาะ พื้นที่ผิวเด็กๆที่หน้าเนี่ย หนูต้องจำสูตรให้ได้นะคะ อ่ะก็คือสองคูณพื้นที่ฐานบวกพื้นที่ผิวข้างถูกปะสองพื้นที่ฐานหนูก็ไปดูว่าเอ๊ะฐานของรูปนี้คืออะไรนะคะ โจทย์ข้อนี้ให้มาแรงเงาให้ด้วยอ่ะก็ตรงนี้ใช่ไหมมีมุมฉากตรงนี้ด้วยนะคะเขาคือสามเหลี่ยมมุมฉาก เพราะงั้นเวลาแทนค่าพื้นที่ฐานเด็กๆก็ต้องหนึ่ง สองคูณฐานคูณสูงถูกไหมอย่าลืมนะฐานกับสูงเนี่ยต้องเป็นด้านที่ตั้งฉากกันเพราะฉะนั้นถ้าดูจากรูปนี้แล้วเนี่ยมันจะมีสองด้านนี้ที่ตั้งฉากกันเนาะเอาง่ายๆคือด้านประกอบมุมฉากนั่นเองนะคะมาแทนค่าในการหาพื้นที่ โอเคและบวกกับพื้นที่ผิวข้างซึ่งพื้นที่ผิวข้างปิ๊งแว็บมาเลยสูตรของเขาคือรอบรูปฐานคูณสูงถูกปะ รอบรูปฐานไปดูซิโฟกัสรอบรูปฐาน ฐานของเขามีอะไรบ้างฐานของเขาอ่าแผ่นดำๆตรงนี้นะคะ อ่าก็จะมียี่สิบสี่บวกสิบใช่ไหมบวกอีกด้านหนึ่งซึ่งด้านนี้เราไม่ทราบ อ่าด้านนี้เราไม่ทราบทีนี้จะทราบได้ยังไงว่าอีด้านเนี้ย ไอ้ด้านเนี้ยมันคือเท่าไหร่นะคะเราก็ต้องดูว่าเอ๊ะฉันจะหาได้ยังไงนี่คือสามเหลี่ยมมุมฉากถ้าพูดถึงสามเหลี่ยมมุมฉากเด็กๆต้องนึกถึงพีทาโกรัสถูกไหม พอนึกถึงพีทาโกรัสเอ๊ะทราบสองด้านเนี่ยหาหนึ่งด้านได้แน่นอนนะคะโดยเด็กๆก็ไปตามวิธีตรงก็ได้หรือว่าวิธีลัดตามที่ครูพาทำเนาะก็คือเอาตัวเลขสองตัวนี้มานะคะมีสิบมียี่สิบสี่หนูก็ดูว่าเอ๊ะสูตรคูณแม่ไหนที่หารทั้งสิบและยี่สิบสี่ลงตัวปรากฏว่ามันคือเลขสองใช่ไหมหนูก็หารเลยสอง หนึ่งอ่าสอง ห้า สอง หนึ่ง สอง สิบสองมีห้า สิบสองถ้ายังจำได้อยู่ที่ครูพาท่องห้า สิบสอง สิบสามนะคะเราหารได้สองมาเราก็ต้องคูณสองกลับไปด้วยเป็นยี่สิบหกอ่าก็เลยเป็นยี่สิบหกได้มาตรงนี้นั่นเอง เนาะงั้นรอบรูปฐานก็เอาทุกด้านมาบวกกัน แบบนี้ อ่าแล้วก็คูณสูงสูงในที่นี้ต้องเป็นสูงของปริซึมเนาะซึ่งสูงของปริซึมเนี่ยก็คือระยะห่างของฐานของเรานั่นเอง ระยะห่างนะคะ อ่ะก็คือสิบเราก็แทนค่าคำนวณออกมาให้ถูกแล้วเราก็ตอบเลยนะคะส่วนปริมาตรเนี่ยพอปริมาตรสูตรของเขาคือพื้นที่ฐานคูณสูงโฟกัสเลยพื้นที่ฐาน สูตรเดิมนะคะหยิบตัวสีแดงตรงนี้มาเลยหนึ่ง สองคูณสิบคูณยี่สิบสี่นะคะแล้วก็คูณสูงในที่นี้ต้องเป็นสูงของปริซึมเนาะก็คือสิบนะคะหาออกมาแล้วก็ตอบเลย ประมาณนี้ส่วนข้ออื่นๆมันคำนวณคล้ายๆกันหมดนะคะ มันจะต่างกันแค่พื้นที่ฐานมันอยู่ที่ว่าฐานของเราเป็นรูปอะไร อยู่ที่ว่าฐานของเราเป็นรูปอะไร ข้อที่สองเนี่ยฐานของเราเป็น สามเหลี่ยมมุมฉากก็ใช้สูตรเดิมเลยหนึ่ง สองคูณฐานคูณสูง ข้อที่สามไอ้ตรงพื้นที่ฐานเนี่ยฐานของเราเป็นรูปอะไร เป็นสามเหลี่ยมทุกด้านเท่ากันใช่ป่ะยาวด้านละสองเพราะฉะนั้นสูตรสามเหลี่ยมด้านเท่าพื้นที่เนาะก็จะเป็นรูทสามส่วนสี่คูณด้านยกกำลังสอง นะคะนอกนั้นก็เหมือนเดิม เนาะ แต่ถ้าเป็นข้อที่สี่เนี่ยเราก็แบ่งหาเอานะคะอันนี้ครูพาทำแล้วเนาะครูจะไม่ทำอีกนะคะ ส่วนหน้านี้อันนี้ก็พาทำแล้ว อ่ะ ก็เหมือนเดิมก็หาฐานให้เจอนะคะ พอหาฐานให้เจอหนูก็เกามาเรื่อยๆ พื้นที่ฐาน อ่ะ ฐานของเราบอกไปแล้วว่าจะต่างกันตรงที่ว่าแต่ละข้อเนี่ย แต่ละฐานของเราเนี่ยเป็นรูปอะไรใช่ปะ ฐานของเราเนี่ยคือไอแผ่นสีเหลืองๆตรงนี้ ซึ่งไอแผ่นสีเหลืองตรงนี้มันคือสี่เหลี่ยมคางหมู พอเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูก็จะเป็นหนึ่งส่วนสองคูณผลบวกด้านคู่ขนานคูณสูง ผลบวกด้านคู่ขนานดูจากรูปแล้วก็คือสองด้านนี้ถูกปะ บวกกันสี่บวกสิบสองเป็นสิบหก นี่คือที่มาของสิบหกนะคะ แล้วก็คูณสูงในที่นี้อย่าไปเผลอเอาสูงของปริซึมนะ เรากำลังทำเรื่องฐานอยู่ งั้นต้องเป็นสูงของฐานนะคะ มันก็คือสิบห้านั่นเอง อ่า แล้วก็บวกกับรอบรูปฐานคูณสูงใช่ไหม รอบรูปฐานหนูก็โฟกัสเลย อ่า ฐานของเราคืออันนี้ รอบรูปฐานคือเอาทุกด้านมาบวกกัน อ่า แต่ปรากฏว่าฝั่งนี้ไม่ทราบนะคะ ไม่ทราบ เราก็หา เอ๊ะ ฉันจะหาได้ยังไงก็ก๊อปเส้นนี้มาค่ะ เส้นนี้ยาวสิบห้าตั้งฉากด้วย เราก็ก๊อปไปยาวสิบห้าตั้งฉากด้วย พอก๊อปไปปุ๊บเส้นนี้มันจะกลาย ทำให้ตรงเนี้ยเป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก พอพูดถึงสามเหลี่ยมมุมฉากก็เข้าพีทาได้เลยถูกป่ะ มีสิบห้ามีแปด ถ้ายังจำได้อยู่พาท่องแล้ว แปด สิบห้า สิบเจ็ด หายไป ฝั่งนี้ต่อสิบเจ็ด หรืออย่างที่ครูยกตัวอย่างไปตรงนี้เนาะ ก็คือในกรณีที่โอ้ฉันจำไม่ได้เลยว่าอีกฝั่งเนี่ยคือเท่าไหร่ ด้านหนึ่งแปด ด้านหนึ่งสิบห้า ด้านหนึ่งเนี่ยจำไม่ได้นะคะ เพราะเพราะงั้นถ้าจำไม่ได้เนี่ยหนูก็มาวิธีตรงก็ได้ อ่ะครูให้เส้นนี้เป็น x ใช่ปะ อ่ะหาจับ x กำลังสองเท่ากับด้านประกอบมุมฉากยกกำลังสองแล้วบวกกันถูกปะ ก็เป็นแปดกำลังสองบวกสิบห้ากำลังสอง ยกกำลังสองออกมาบวกกันตอบสิบเจ็ดนะ ถ้าใครยังจำได้อยู่เวลาเราท่องก็แปด สิบห้าตอบสิบเจ็ดได้เลยนะคะ นี่ก็เลยเป็นที่มาของสิบเจ็ดตรงนี้ และคูณสูง สูงในที่นี้ต้องเป็นสูงของปริซึมเนาะ ก็คือตรงนี้นะคะ นี่ ฐานห่างกันอยู่เท่าไหร่ ห่างกันอยู่สิบสอง นี่คือความสูงของปริซึมเขานะคะ ส่วนปริมาตรก็หาได้จากพื้นที่ฐานคูณสูงเหมือนกัน พื้นที่ฐานเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูเนาะ ลอกมาตรงนี้ก็ได้ค่ะ ลอกตรงนี้มา อ่า แล้วก็คูณสูงของปริซึมก็คือตรงนี้ ลอกไป แล้วก็คำนวณมาให้มันถูกก็พอนะคะ ส่วนข้อที่หกเนี่ยสังเกตดูนะ ไอ้ตรงพื้นที่ฐานมันจะใช้สูตรเดิมหมดเลย พื้นที่ฐาน พื้นที่ฐาน อ่ะ ไอ้ตรงพื้นที่ฐานตรงนี้แหละเป็นจุดที่ต่างกัน เพราะว่ามันอยู่ที่ว่าฐานของเราเป็นชนิดไหน ถ้าเป็นข้อที่หกเนี่ยมันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า แน่นอนสูตรการหาพื้นที่ก็ต้องเป็นสูตรหาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมผืนผ้าถูกปะ ก็ต้องเป็นกว้างคูณยาว สี่คูณหกคูณสี่ก็ได้ เออ บางคนอาจจะเผลอเอาแบบ เอ้ย หนึ่งส่วนสองหรือเปล่าคะ นี่ฐานของเราเป็นอะไร ข้อที่ห้าฐานของเราเป็น เอ่อ สี่เหลี่ยมคางหมู มันก็ต้องเป็นสูตรสี่เหลี่ยมคางหมูไง อืม ส่วนอันนี้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ก็ต้องเป็นสูตรสี่เหลี่ยมผืนผ้าไง อืม <laughs> ประมาณนี้นะคะ ส่วนข้อที่เจ็ด อันนี้ก็พาทำมาเนาะ เราก็จะแบ่งหานะคะ ประมาณนี้ ยังไงลองไปทวนดูเนาะ ไปโจทย์ปัญหา เดี๋ยวจะแบ่งอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะคะ